สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สามสิบในเทศกาลธรรมดานะครับ บทพระคัมภีร์ในวันนี้นั้นกำลังมุ่งถึงพระบุคลิกอันสำคัญอันหนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับก็คือว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระผู้มีเมตตา เพราะฉะนั้นบทอ่านทั้งสามบทในพระคัมภีร์ที่เราไปวัดแล้วจะได้ยินได้ฟังวันนี้พ่อก็เลยตั้งชื่อ แนวคิดหลักในวันนี้ว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ ทรงสรรพานุภาพทรงกริ้วช้าและอุดมด้วยความรักมั่นคง ที่จริงพ่อก็ไม่ได้พูดเองหรอกครับคำนี้เป็นคำที่เอามาจากพระคัมภีร์ในหนังสือบทเพลงสดุดีนะครับ ขณะที่คนโบราณแกะสลักเทวรูปจากไม้ หรือสลักเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากหินทราย พวกเขาจะใส่ตำนานเรื่องราวลงไปให้น่าเกรงขามผู้คนจะเข้าหาต้องหมอบคลานเข้ามา เวลาพูดจาสิ่งใดกับเทวรูปแกะสลักเหล่านั้นก็ต้องเรียกตัวเองว่าลูกช้าง เมื่อเข้าไปอย่าทำอะไรผิดที่ผิดทางไม่เช่นนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะโกรธ พิโรธและก่อให้เกิดเหตุร้ายมีอันเป็นไปแก่ชีวิต เมื่อผู้คนกลัวที่จะเข้าใกล้ก็ต้องพึ่งพาอาศัยผู้ที่เป็นคนกลางทำพิธีต่างๆให้ ตรงนี้จึงมองได้ว่าเป็นโอกาสทำมาหากินของคนที่ตั้งตัวขึ้นเป็นผู้วิเศษเป็นคนกลางระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากินกับมนุษย์ที่มีความทุกข์ยากลำบากก็เอาไม้มาแกะสลักเป็นอาเทวรูปเอาหินทรายมาแกะสลักเป็นเทพเจ้าใส่ตำนานเรื่องราวเข้าไปว่าเทพเจ้าองค์นี้มีความดุร้ายบันดาลสิ่งต่างๆได้จะเข้ามาพึ่งต้องเข้ามาแบบ อย่าทำอะไรผิดที่ผิดทางต้องเกรงกลัว เพราะฉะนั้น การเข้าไปจึงต้องพึ่งพาอาศัยคนกลางทำพิธีให้และอาชีพคนเข้าทรงผู้วิเศษก็เกิดขึ้น เทวรูปกลับกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราต้องหวาดกลัว เข้ามาใกล้มากไม่ได้ มีเอาไว้เมื่อเดือดร้อนจึงเข้ามาหา และนำของถวายมาให้ตามที่ผู้เข้าทรงเรียกร้อง กว่าชาวอิสราเอลประชากรของพระเป็นเจ้าจะเข้าใจว่าพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขาไม่มีลักษณะเช่นนี้เลยก็หลงวนอยู่กับเรื่องราวเหล่านี้นานหลายศตวรรษทีเดียว ทั้งทั้งที่ประกาศกของพระเจ้าสอนอยู่เสมอว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ทรงสรรพานุภาพทรงกริ้วช้าและอุดมด้วยความรักมั่นคงคริสตชนทุกคนควรจะได้อ่านพระคัมภีร์เพลงสดุดีที่หนึ่งร้อยสาม แล้วมันมีเนื้อหาว่ายังไงในเพลงสดุดีหนึ่งร้อยสาม พระองค์ประทานอภัยความผิดทั้งหลายของท่านทรงรักษาโรคภัยทั้งหมดของท่านทรงช่วยชีวิตท่านให้พ้นจากเหวลึกประทานความรักมั่นคงและพระเมตตาเป็นดั่งมงกุฎแก่ท่าน พระองค์ประทานสิ่งดีๆอย่างเต็มเปี่ยมตลอดชีวิตของท่าน ทรงบันดาลให้ท่านเป็นหนุ่มอยู่เสมอเหมือนนกอินทรี พระยาเวห์ทรงพระกรุณาและทรงเมตตาสงสารกริ้วช้าทรงความรักมั่นคงอย่างเต็มเปี่ยม พระองค์ไม่ทรงกล่าวโทษเราตลอดไป ท้องฟ้าสูงกว่าแผ่นดินเพียงใด ความรักมั่นคงของพระองค์ต่อผู้ยำเกรงพระองค์ก็ยิ่งใหญ่เพียงนั้น ตะวันออกไกลจากตะวันตกเท่าใดพระองค์ก็ทรงกันความผิดของเราออกไปห่างไกลจากเราเท่านั้น บิดาสงสารบุตรของตนฉันใดพระยาเวห์ก็ทรงเมตตาสงสารผู้ยำเกรงพระองค์ฉันนั้น เพราะพระองค์ทรงทราบว่าเราถูกสร้างขึ้นมาอย่างไร ทรงระลึกได้ว่าเราเป็นเพียงฝุ่นดิน วันเวลาของมนุษย์เป็นเหมือนต้นหญ้า เขารุ่งเรืองเหมือนดอกไม้ในทุ่ง เมื่อลมพัดผ่านมาก็อันตรธานไป ไม่เหลือสิ่งใดให้เห็นอีกเลย แต่ความรักมั่นคงของพระยาเวห์ต่อผู้ยำเกรงพระองค์นั้นดำรงอยู่ตลอดไปเป็นนิจ พระยุติธรรมของพระองค์ดำรงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ต่อผู้รักษาพันธสัญญาของพระองค์และระลึกถึงบทบัญญัติของพระองค์เพื่อปฏิบัติตาม โอ้บทสดุดีที่หนึ่งร้อยสามนี่อิ่มใจไหมนะครับพอฟังแล้วเนี่ยคนเขียนเพลงสดุดีที่หนึ่งร้อยสามเนี่ยเป็นบทสวดบทหนึ่งนะครับแต่ร้องเป็นบทเพลงใน ชาติอิสราเอลประชากรของพระเวลาเขาเข้าไปในพระวิหารแล้วเขารู้สึกว่าพระเป็นเจ้า หนึ่งเดียวพระยาเวห์เที่ยงแท้เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ ไม่เหมือนกับสิ่งที่ มนุษย์สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาด้วยมือของตนเองแล้วก็ใส่ตำนานเรื่องราวลงไป สิ่งสำคัญก็คือพระยาเวห์ทรงอุดมด้วยความรักมั่นคงทรงเมตตากริ้วช้าและก็ทรงมีเมตตาต่อมนุษย์ พอถึงยุคสมัยของพระเยซูเจ้าพระเยซูเจ้าทรงทำให้ความหมายของพระเป็นเจ้าพระยาเวห์ของชาวอิสราเอลที่ กริ้วช้าอุดมด้วยความรักมั่นคงทรงมีเมตตาต่อมนุษย์ทุกคนประดุจบิดาต่อลูกเนี่ยครบถ้วนบริบูรณ์ไปอีกเพราะอะไรครับ พอถึงยุคสมัยพระเยซูเจ้าพระองค์จึงทรงสอนว่าพระเป็นเจ้าเป็นเหมือนบิดา พ่อผู้ใจดี รักลูกเวลาจะสวดให้เรียกพระเจ้าว่า ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย ไม่เคยมีคำสวดแบบนี้มาก่อนเลยที่เวลาเราจะทูลเรียกพระเป็นเจ้าเรา ไม่ต้องทำเหมือนเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จอมปลอมที่สร้างขึ้นมาแล้วบอกว่าแกเข้ามาแกต้องเรียกตัวเองว่าต่ำต้อยลูกช้างต้องคลานเข้ามาแต่พระเยซูเจ้าบอกว่าเมื่อเธอจะสวดภาวนาต่อพระเป็นเจ้าให้เธอเรียก พระเป็นเจ้าว่าเป็นพ่อข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายก็หมายความว่าเราเป็นลูกของพระองค์เป็นลูกที่น่ารักเข้ามาหาพ่อผู้ซึ่งมีเมตตาแล้วก็ความรักเต็มเปี่ยม เดี๋ยวพบกันช่วงที่สองนะครับ
แล้วอรุณของวันใหม่ก็เริ่มทอแสงสดใสอีกครั้งหนึ่ง รายการแสงธรรมดุจแสงทองส่องชีวิตโมเดิร์นไนน์ทีวีช่องเก้าอสมท
คราวนี้เรามาพิจารณาบทพระคัมภีร์บทอ่านที่หนึ่งเลยนะครับก็คือ เอ่อบทอ่านที่นำมาจากหนังสืออพยพ หนังสืออพยพก็เป็นหนังสือที่เล่าเรื่องชาวอิสราเอลได้รับความช่วยเหลือจากพระเป็นเจ้าให้โมเสสนำพวกเขาออกจากประเทศอียิปต์แล้วก็กำลังเดินทางไปยัง แผ่นดินแห่งพระสัญญานะครับแล้ววันนี้เขาเอาตอนไหนของหนังสืออพยพมาให้เรา ฟังกันนะครับ หนังสืออพยพในวันนี้สะท้อนความจริงว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้เมตตาธรรมบัญญัติของโมเสสจึงต้องเอื้ออำนวยช่วยเหลือผู้ยากจน และด้อยโอกาสในสังคมมากกว่าคนร่ำรวย โมเสสพาชาวอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์ ไปที่ภูเขาซีไนแล้วตรงนั้นเขาได้ทำพันธสัญญาพระเป็นเจ้าทรงบอกโมเสสบอกว่าวันนี้เราจะทำพันธสัญญากับประชากรอิสราเอลเขาจะเป็นประชากรของเราเป็นสมณะราชตระกูลเป็นชนชาติศักดิ์สิทธิ์ แล้วเราจะเป็นบิดาของเขาแล้วสัญลักษณ์ของการทำพันธสัญญาก็คือว่าชาวอิสราเอลรับพระเป็นเจ้าโดยการถือตามธรรมบัญญัติ พระเป็นเจ้าประทานพระบัญญัติสิบประการแก่พวกเขาโมเสสรับมาแล้วก็นำมาเป็นธรรมบัญญัติแก่เขา แล้ววันนี้บทอ่านที่หนึ่งได้พิจารณาถึงธรรมบัญญัติของโมเสส เนื้อหาใจความหลักใหญ่ของธรรมบัญญัติของโมเสสเนี่ย สะท้อนว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้มีเมตตาเขาเลยเอา หนังสืออพยพตอนนี้มาอ่านให้เราฟังนะครับว่าธรรมบัญญัติของโมเสสมีกฎข้อนี้ด้วยครับพระเป็นเจ้าสั่งโมเสสบอกให้เขียนกฎข้อนี้ลงไป องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ถ้าท่านยึดเสื้อคลุมของเพื่อนบ้านไว้เป็นประกันท่านจะต้องคืนให้เขาก่อนตะวันตกดินเพราะเสื้อคลุมเป็นผ้าห่มกายผืนเดียวที่เขามี เขาจะใช้สิ่งใดป้องกันความหนาวเมื่อนอน ถ้าเขาร้องขอความช่วยเหลือจากเราเราก็จะฟังคำร้องขอของเขาเพราะเราเป็นผู้มีเมตตากรุณา ในธรรมบัญญัติของโมเสสมีกฎที่เขาจะต้องเป็นประชากรของพระเป็นเจ้าเป็นประชากรของพระเป็นเจ้าแปลว่าแยกออกมาจากคนอื่น ถ้าแยกออกมา วิธีที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นก็คือเรามีพระบัญญัติของพระเป็นเจ้าที่จะถือในขณะที่คนอื่นเขาไม่เคร่งครัดต่อธรรมบัญญัติเราซื่อสัตย์ต่อธรรมบัญญัติแต่ปรากฏว่าธรรมบัญญัติที่พระเป็นเจ้าทรงประทานให้ชาวอิสราเอลพระองค์สั่งโมเสสบอกไปบอกกับชาวอิสราเอลแบบนี้ว่า ถ้าหากว่ามีใครเข้ามาขอยืมเงินเรา แล้วเราก็ต้องมีอะไรเป็นประกันคนนั้นเป็นคนจนเขาก็มีเสื้อคลุม ชั้นนอก ในสังคมชาวอิสราเอลเป็นดินแดนที่กลางคืนหนาวกลางวันร้อนแล้วบางทีกลางวันก็มีฝุ่นทรายต้องมีเสื้อชั้นนอกเป็นผ้าผืนใหญ่ๆเอาไว้คลุมศีรษะกันพายุทรายเวลา พายุพัดเศษฝุ่นเข้ามา แล้วตอนกลางคืนมันจะหนาวก็อาศัยผ้าผืนนี้อีกนั่นแหละที่จะห่มกายเพื่อจะนอน แต่เรายากจนเราไม่มีเงินเราไปขอยืมเงินเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าจะต้องมีหลักประกัน เงินที่ขอยืมฉันไปก็ยึดเสื้อนอกผืน ชั้นนอกผ้าผืนเนี่ยเอาไว้ แต่ว่าพระเป็นเจ้าตรัสสั่งโมเสสบอกว่า เขาจะต้องคืนให้กับคนยากจนที่มาขอยืมเงินเขาก่อนตะวันตกดิน เพราะเสื้อคลุมเป็น ผ้าห่มกายผืนเดียวที่เขามี เขาจะใช้สิ่งใดป้องกันความหนาวเมื่อนอน ถ้าเขาร้องขอความช่วยเหลือจากเราเราก็จะฟังคำร้องขอของเขา เพราะเราเป็นผู้มีเมตตากรุณา แล้วกฎ พระบัญญัติของโมเสสที่เกี่ยวกับเรื่องความเมตตาแบบนี้ยังมีอีกเยอะแยะในหนังสืออพยพซึ่งบ่งแสดงตั้งแต่ในยุคสมัยธรรมบัญญัติว่าพระเป็นเจ้าของเราเป็นพระเป็นเจ้าที่มี เมตตากรุณา สมกับที่พ่อได้อ่านบทเพลงสดุดีหนึ่งร้อยสามให้กับพี่น้องได้ฟังเมื่อสักครู่ซึ่งช่างไพเราะเหลือเกิน ฟ้าสูงกว่าแผ่นดินเท่าไหร่ความรักของพระเป็นเจ้าที่มีต่อเราก็ยิ่งใหญ่เพียงนั้น ตะวันออกห่างไกลจากตะวันตกเท่าใดพระเป็นเจ้าก็ทรงเอาบาปกันออกไปห่างไกลจากชีวิตเราเท่านั้น เรามาพิจารณาบทอ่านที่สองนะครับในเมื่อธรรมบัญญัติของพระเป็นเจ้าขอให้เราเนี่ยได้มีเมตตากรุณา จดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวเทสโลนิกาฉบับที่หนึ่งนะครับ ยิ่งมีความไพเราะและสะท้อนความจริงของชาวเทสโลนิกาเมื่อพวกเขาละทิ้งการกราบไหว้เทวรูป มารู้จักองค์พระเยซูเจ้าแล้ว เทสโลนิกาเป็นเมืองเมืองหนึ่งอยู่ใน นครรัฐกรีกในสมัยนั้นนะครับอยู่ในนครรัฐกรีกในยุคนั้นอาณาจักรกรีกก็ กำลังจะได้ หมดอำนาจไปแล้วมีอาณาจักรใหม่คืออาณาจักรโรมันแต่ปรากฏว่าคนทั่วโลกยังพูดภาษากรีกอยู่วัฒนธรรมกรีกแล้วหนึ่งในวัฒนธรรมกรีกที่แพร่ไปทั่วโลกก็คือ เขากราบไหว้เทวรูปรูปปั้นรูปแกะสลัก แต่พอนักบุญเปาโลเข้าไปที่เมืองเทสโลนิกาท่านได้ไปสอน พระวาจาของพระได้ไปประกาศพระวรสารคนพวกนี้เขาละทิ้งรูปเคารพหมดแล้วแล้วเขาได้มานมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็มีความเชื่อในพระเยซูเจ้าว่าเป็นพระผู้ไถ่ เพราะฉะนั้น บทอ่านในวันนี้ยิ่งมีความไพเราะสะท้อนความจริงของชาวเทสโลนิกาเมื่อพวกเขาละทิ้งการกราบไหว้เทวรูปและมารู้จักองค์พระเยซูเจ้าแล้ว ชีวิตของพวกเขาเป็นที่ประจักษ์เลื่องลือกันไปทั่ว ไม่เพียงแต่แคว้นอาคายาและแคว้นมาซิโดเนีย ตรงที่ เมืองเทสโลนิกาตั้งอยู่ตรงนั้นอ่ะมันเป็นแคว้นมาซิโดเนีย ใต้ลงมาเนี่ยเป็นแคว้นอาคายาตรงแคว้นอาคายานี่มีเมืองเอกคือเมืองโครินนะครับส่วนข้างบนที่พ่อบอกว่าเป็นแคว้นมาซิโดเนียเนี่ยมีเมืองเทสโลนิกาอยู่ชื่อเสียงของชาวเทสโลนิกาเนี่ยเป็นที่เลื่องลือไปไม่เพียงแต่แคว้นมาซิโดเนียและแคว้นอาคายาเท่านั้น แต่ในดินแดนอื่นๆว่าพวกเขาเป็นผู้มีความเชื่อในพระเจ้าเที่ยงแท้และเพราะเมื่อพวกเขารู้จักพระเจ้าเที่ยงแท้ผู้ทรงเมตตาแล้วแน่นอน คงมีความเมตตาต่อกันและกันเป็นที่ประจักษ์เลื่องลือคนเขาก็พูดกันปากต่อปากไปว่า คนในเทสโลนิกาเนี่ยเป็นคนที่ มีเมตตาเพราะเขาได้รู้จักพระเป็นเจ้าผู้ทรงมีเมตตาแล้ว เดี๋ยวเราจะมากลับมาอ่านเนื้อหาของบทจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวเทสโลนิกากันนะครับว่านักบุญเปาโลพูดอย่างไรบ้างสักครู่ครับ
แล้วอรุณของวันใหม่ก็เริ่มทอแสงสดใสอีกครั้งหนึ่ง รายการแสงธรรมดุจแสงทองส่องชีวิตโมเดิร์นไนน์ทีวีช่องเก้าอสมท
ชาวเทสโลนิกาซึ่งเคยกราบไหว้เทวรูป แล้วก็บางทีก็เป็นเหมือนกับที่พ่อได้อธิบายตอนแรกว่าเทวรูปก็มีตำนานศักดิ์สิทธิ์ ทำให้เกิดอันเป็นไปแก่คนที่จะเข้ามาพึ่งพาแต่พอพวกเขาเลิกนับถือเทวรูป สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาด้วยมือมารู้จักพระเป็นเจ้าเที่ยงแท้แล้วเขามีความเมตตาและความเมตตานี้จึงทำให้ชื่อเสียงของเมืองเทสโลนิกาเลื่องลือไป พี่น้องท่านทั้งหลายรู้ว่าเราปฏิบัติตนอย่างไรในหมู่ท่าน เพื่อท่าน และท่านก็ได้ทำตามอย่างเราและตามแบบฉบับขององค์พระผู้เป็นเจ้า โดยท่านได้รับพระวาจาด้วยความทุกข์ยากหลายประการแต่ท่านก็ยังมีความปิติยินดีของพระจิตเจ้า ด้วยเหตุนี้ท่านจึงเป็นแบบอย่างให้กับผู้ที่มีความเชื่อทุกคนในแคว้นมาซิโดเนียและในแคว้นอาคายา พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าดังก้องมาจากท่านไม่เพียงแต่ในแคว้นมาซิโดเนียและแคว้นอาคายาเท่านั้น ความเชื่อของท่านในพระเจ้ายังเลื่องลือไปทุกหนทุกแห่ง จนเราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก เพราะคนเหล่านั้นพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเราว่าเราได้เริ่มงานในหมู่ท่านอย่างไรและท่านกลับใจละทิ้งรูปเคารพมาสู่พระเจ้าอย่างไร เพื่อรับใช้พระเจ้าแท้จริงผู้ทรงชีวิตและรอคอยให้พระบุตรของพระองค์เสด็จมาจากสวรรค์คือพระเยซูเจ้าผู้ทรงช่วยเราให้พ้นจากพระพิโรธที่จะมาถึง พระเยซูเจ้านี้พระเจ้าทรงบันดาลให้กลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย ชื่อเสียงของชาวเทสโลนิกาก็เป็นที่รับรู้ไปเพราะเขาได้ทิ้งเทวรูปแล้วบัดนี้เขาได้มานับถือพระเป็นเจ้าผู้มีเมตตามาเชื่อถึงพระเยซูเจ้าพระผู้ไถ่แล้ว บทพระวรสารในวันนี้นะครับนำมาจาก พระวรสารนบุญมัทธิวบทที่ยี่สิบสอง พระเยซูเจ้าทรงสรุปธรรมบัญญัติของโมเสสข้อแรกเกี่ยวข้องกับการจะต้องนมัสการพระเจ้าเที่ยงแท้มิใช่เทวรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มนุษย์สร้างกันขึ้นมา เราจึงจะได้รู้จักพระเจ้าผู้ทรงเมตตา และสามารถปฏิบัติธรรมบัญญัติสำคัญข้อที่สองคือไปปฏิบัติความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วย กันจนสำเร็จ ท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านสุดจิตใจ สุดวิญญาณสุดสติปัญญาของท่านนี่คือบทบัญญัติเอก และเป็นบทบัญญัติแรก บทบัญญัติประการที่สองก็เช่นเดียวกันคือท่านต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง ธรรมบัญญัติและคำสอนของบรรดาประกาศกก็ขึ้นอยู่กับบทบัญญัติสองประการนี้ หมอกฎหมายมาจับผิดพระเยซูเจ้าถามว่าธรรมบัญญัติของโมเสสเนี่ยข้อไหนสำคัญที่สุด พ่อบอกแล้วว่าในหนังสืออพยพธรรมบัญญัติของโมเสสมีมากมาย แต่พระเยซูเจ้าทรงสรุปสองข้อที่เขามาจับผิดพระองค์อย่างแม่นยำแล้วสองข้อนั้นเกี่ยวเนื่องอะไรครับก็เกี่ยวเนื่องกับความรักเพราะว่าพระเป็นเจ้าของเราเป็นพระแห่งความรัก พระเยซูเจ้าไม่ได้สรุปบัญญัติที่ว่าเราต้องเคร่งครัดแล้วไม่มีเมตตาต่อคนอื่นตรงกันข้าม พระเยซูเจ้าทรงสรุปบอกว่าพระบัญญัติสำคัญข้อแรกคือหนึ่งจงรักพระเป็นเจ้าสิ้นสุดดวงใจสิ้นสุดสติปัญญาสิ้นสุดกำลังสองจงรักผู้อื่นเหมือนรักตนเอง บางทีเราได้รับการอบรมสั่งสอนให้เป็นคนมีคุณธรรมเป็นคนเคร่งครัดเป็นคนตรงต่อเวลาเป็นคนเรียนเก่งมีความรู้มีความสามารถมีทักษะด้านต่างๆแล้วเราก็เอาจริงเอาจังกับความเก่งกาจเหล่านั้นจนลืมที่จะมีความเมตตาต่อคนที่อ่อนแอกว่า เรียนเก่งน้อยกว่าทักษะด้อยกว่าเราเราก็เหมือนกำลังกราบไหว้พระเทียมแห่งความเก่งกาจ เพราะพระเจ้าเที่ยงแท้ของเราเป็นพระผู้ทรงเมตตากรุณาต่อมนุษย์ทุกคนซึ่งเป็นลูกของพระองค์ ไม่ใช่พระที่เราสร้างขึ้นบนความน่ากลัว เลิศเลอจนห่างไกลจากเราแต่อย่างใดเลย ชายคนหนึ่งเข้าไปในวัดร่วมพิธีมิสซากับภรรยาแล้วลืมปิดโทรศัพท์ มือถือแล้วขณะที่คุณพ่อเทศโทรศัพท์มือถือก็ดังก็ตกใจเอาออกมาแล้วรีบปิดใหญ่เลยแต่ว่าก็ไม่ทันเพราะว่า เสียงมันดังทุกคนหันมามองแล้วก็ทำหน้านิ้วคิ้วขมวดเหมือนกับตำหนิเขาว่าไม่ระวังเลยทำไมมาร่วมมิสซาแล้วไม่รู้จักปิดโทรศัพท์ซะก่อนภรรยาก็เอามือตีสามีว่าเธอเนี่ยทำฉันเสียหน้าคนมามองหมดแล้วไม่มีมารยาทเลยเข้ามาในวัดนี้แล้วก็ปอมไม่มีเสียงดัง หลังจากมิสซาจบแล้วชายคนนั้นก็เดินออกไปนอกวัดปรากฏว่ายังมีคริสตชนอีก กลุ่มหนึ่งที่นั่งอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงก็เดินเข้าตรงเข้ามาตำหนิเขาใหญ่เลยบอกว่าทำไมไม่รู้จักปิดเครื่องมือไร้สาย โทรศัพท์มันเสียงดังรบกวนน่าจะรู้จักมีมารยาทเข้าวัดชายคนนั้นก็รู้สึกไม่ดีเลยขับรถกลับบ้านภรรยาก็ยังด่ามาตลอดทาง วันหนึ่งเขาก็เลยไปที่ ร้านเหล้าแห่งหนึ่งนะครับแล้วเขาก็กลุ้มใจก็กำลังจะกินเหล้าแต่ความกลุ้มใจเนี่ยทำให้เขาเอามือไปปัดแก้วเหล้าตกพื้น ปรากฏว่าเขาก็ตกใจใหญ่เลยนึกว่าคนในร้านเนี่ยจะต้องเข้ามาด่าเขาปรากฏว่าคนที่นั่งข้างๆก็เข้ามาช่วยกันเก็บเศษแก้วแล้วก็เออ มีคนบางคนไปเอาผ้าถูพื้นมาเช็ดพื้นให้แล้วเจ้าของร้านก็เดินไปเอ่อรินแก้วเหล้าแก้วใหม่มาให้เขาวางแล้วก็บอกเขาบอกว่า เออไม่เป็นไรหรอกนะคนเราก็ผิดพลาดกันได้ ข้างหน้าก็ขอให้มีความระมัดระวังหน่อยก็แล้วกัน เขาก็ ไม่มีใครด่าเขาเลย แล้วที่สุดเขาก็เลยตัดสินใจว่าต่อไปนี้เขาจะไม่ไปวัดแล้วแต่เขาจะมาที่ร้านเหล้า มันเป็นเรื่องเล่าที่แสบสันใช่ไหมครับมันเป็นเรื่องเล่าที่ทำให้เราเห็นอย่างที่พ่อสรุปตอนสุดท้ายบอกว่า บางทีเราได้รับการสั่งสอนให้เป็นคนมีคุณธรรมเคร่งครัดเป็นคนตรงต่อเวลาเป็นคนคงแก่เรียนมีความรู้ความสามารถ มีทักษะด้านต่างๆแล้วเราก็เอาจริงเอาจังกับความเก่งกาจเหล่านั้นจนลืมที่จะมีความเมตตาต่อผู้ที่อ่อนแอน้อยกว่า บางครั้งอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในชีวิตหรือแม้แต่พิธีกรรมที่เราอาจจะทำอะไรผิดพลาดบ้างเพราะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เพราะเราเป็นมนุษย์ ในวันนี้พระเป็นเจ้าทรงเป็นผู้ทรงอุดมด้วยความรักมั่นคงทรงกิ้วช้าทรงมีเมตตาและสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือขอให้เราไปมีความรักความเมตตาต่อเพื่อนพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ